โอเคครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาต่อกันนะครับ ในเรื่องของการ อะไรดีนะครับ การบันทึกคำสั่งแต่งตั้งหรือกพ.7นะครับ ซึ่งในองค์กรราชการครับก็จะมีการ มีคำสั่งนะครับแต่งตั้งนะครับว่าใคร เลื่อนขั้นอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกสารนะครับ เอกสารที่เป็นทางราชการนะครับ เราก็สามารถสแกนนะครับเก็บในรูปแบบของ ไฟล์ต่างๆได้เลยครับเนี่ยกระบวนการคือเรามีแบบที่ 1 กับแบบที่2ครับ แบบแรกก็คือแบบที่ใน หนึ่งคำสั่งสามารถ สั่งได้หลายคนนะครับ หรือ สามารถเก็บในรูปแบบของรายบุคคลได้ครับ มันก็จะลิงก์เข้าหากันเองนะครับ กระบวนการก็คือนะครับเข้ามาในงานบุคคลนะครับ ก็คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วเลือกเพิ่มรายการครับ เพิ่มรายการคำสั่งนะครับ นะครับ เพิ่มรายการคำสั่งนะครับขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะ ได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้กระบวนการก็คือนะครับ เราก็สามารถ ดูนะฮะดูว่าคำสั่งต่างๆมีอะไรบ้างผ่านกระบวนการนี้นะฮะคลิกเข้าไปครับ แล้วก็คลิกขยายครับ ขยายดูถ้าใครต้องการดูขยายก็คลิกขยายดูครับ ก็จะเห็นรายการคำสั่งต่างๆขึ้นมาครับ เนี่ยคำสั่งต่างๆ ก็สามารถเพิ่มข้างล่างครับ ข้างล่างเป็นส่วนของข้อมูลครับว่าจะสั่งใครครับอย่างเช่นสั่งนะครับ นายแอดมินแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับตรงนี้ก็คือมาจากหนังสือที่เป็นคำสั่งนะครับ ก็สั่งเข้ามานะครับ สั่งเข้ามานะครับตำแหน่งอะไรก็ใส่ไปนะครับ เลขที่ตำแหน่งก็ใส่ไปนะครับ ระดับอะไรก็ใส่ไปนะครับ อัตราเงินเดือนเท่าไหร่ก็ใส่ไป นะครับร้อยละ การขึ้นก็ใส่ไปครับ เอกสารอ้างอิงถ้ามีก็ใส่ไป หมายเหตุก็ใส่ไป ก็เพิ่มไปเรื่อยนะฮะ unlimit นะครับ ตรงเนี้ย นี่คือการบันทึกคำสั่งนะครับหนึ่งคำสั่งสั่งได้หลายคนครับว่าเลื่อนขั้นเงินเดือนอะไรบ้างนะครับ นั่นคือการที่เราอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าที่ HRD นะครับ ในการจัดเก็บข้อมูลกพ.7นะครับ ของส่วนราชการนะครับ โอเคนะครับนี่วิธีการเพิ่มนะครับ วิธีการเพิ่มก็เพิ่มหนังสือก็เพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่มตรงนี้ครับ กดเพิ่มได้เลยนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เลือกหนังสือนะครับ หนังสือสารบัญที่เป็นหนังสือเข้านะครับ เข้ามาลิงก์นะครับ เพื่อเป็นการสแตมป์ว่าหนังสือเนี่ยถูกเข้ามาโดย ถูกทางนะ ไม่ใช่เข้ามาแบบไม่มีทางเข้านะครับ ก็คือเราให้เข้าทางเดียวคืองานสารบัญนะครับเข้ามา จากนั้นก็ browse ไปเอาหนังสือที่เป็นงานนะครับ งานของอะไรนะคำสั่งนะครับ เข้ามานะครับก็เข้ามาเลยนะ โอเคผมทดสอบนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นต่อไปก็เติมเต็มนะครับ เลขที่หนังสืออ้างอิงก็ นะครับคำสั่งนะครับ เลขที่คำสั่งอะไรก็ใส่วันที่สั่งนะครับชื่อคำสั่ง จากนั้นก็ทำการบันทึกครับบันทึกลงมานะครับ เป็นการเพิ่มคำสั่งหนึ่งคำสั่งนะครับ ให้กับตัวกพ7นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นการตรงนี้ฮะคำสั่งเมื่อกี้ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ให้นะครับ โอเคนะครับ นี่การเพิ่มกพ7นะครับ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เยอะพอสมควรนะครับ ก็แล้วแต่ ว่างาน HRD จะ จัดสรรเวลาในการบันทึกข้อมูลไว้นะครับ เพื่อที่ทำการทำ report ต่อไปนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ ทำ C ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการบันทึกกพ7ในแบบที่ 1 ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ HOSOffice ครบวงจรนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ และพบกันสวัสดีครับ